ขออนุญาตเรียกกันก่อนเลยรอบฟรีจ้ะ
สวัสดีครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับมาแล้วมาแล้ว
บัตรเบอร์ฟรีสองใบจ้ะบัตรเบอร์ฟรีสองใบอ้าวมาแต่วันเลยค่ะนั่งเลยนั่งเลย มาแต่วันกันเลย
พาพี่น้องมาเลาะ
รอบฟรีก่อนเลยรอบนี้เป็นรอบประเดิมชัยถ้วายเจ้าที่เจ้าทางค่ะ
นอกเวทีนอกลานแสดงครับโอ เยอะแยะครับ คน
แจกตุ๊กตาฟรีหนึ่งตัวนะคะ
กำลังมากครับหมาย
เล่นไม่เป็นเล่นได้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยคุณลุงคุณน้องนะคะ
ร้านค้านี่เยอะกว้างมากเลยครับ
คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพ่อคุณแม่จ๋าเล่นได้หมดเลยนะคะรอบนี้รอบฟรีนะคะ
ตอนนี้ครับ มันเป็นงาน งานเขาจัดมาหลายมือแล้วครับครับ
รีบพูดรีบพูดรีบพูดเดี๋ยวเขารู้ว่าเราแจกฟรีนะคะรีบพูดรีบพูด
คล้ายๆครับอยู่นวนครครับ
ลอกเลย
คนนี่น่าจะน่าจะเยอะนะแต่ว่าสถานที่ที่เพิ่น
นั่นเลยค่ะ คนละสองบัตรสองเบอร์สองใบนะคะแจกฟรีค่ะแจกฟรี
ที่เพิ่นเฮ็ด ที่เพิ่นก่อมันก็สิเอาหมอลำนั่นแคบครับ
แจกตุ๊กตาฟรีหนึ่งตัวค่ะหนึ่งตัว
แต่ แต่ลานตลาดนี่แจ้งครับลานตลาดนี่
ฟรีจ้าฟรีเล่นได้เลยจ้า
กว้างมาก
รอบฟรีจ้า
ลานตลาดนี่กว้างมากเลยเดินสุดลูกหูลูกตาผมครับ
เดี๋ยวฟรีซ้อนจัดไป
ผมว่ามันจะติดถนนใหญ่เลยล่ะ ติดถนนหนาพี่เจอครับ
ฟรีเลย
ครับ แต่ว่าลานแสดงกัน <laughs> หน่อยอยู่ครับ อาหารการกินเยอะแยะมากครับ โอ้เจอเพลงครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมยางนี้เพลงก่อนครับ บอกเอาเสียงกบก่อนครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งนานาครับ ข้างหน้าครับ ด้านหน้านะตอนนี้มีมีเพลงมีเพลงมีเพลงครับ <laughs> ครับพวกมาเที่ยวก็กำลังเริ่มทยอยมาแล้วครับทยอยมาอาหารการกินเยอะแยะเครื่องเล่นมากมายครับ อยู่หน้าครับ เกมพวกเกมต่างๆเยอะแยะเลยครับ เกมต่างๆเยอะแยะมากเลยครับ นี่ครับ อย่างนะ ช่องยูทูบแต่มีเพลงเข้ามาเนี่ยอันตรายมากครับ อันนี้ครับตุ๊กตาเยอะแยะครับ เยอะแยะเลยครับ นี่ครับ
อ่า เอฟ ซี สาวน้อยซื้อบัตรได้เลยครับ
โอ้มีหอด
ตอนนี้เริ่มปล่อยบัตรนะ แต่ยังไม่เข้านะครับยังไม่ปล่อยเข้านะ
มีหอดสวนสนุกครับ มีหอดสวนสนุกครับ
ปล่อยให้ซื้อบัตรแล้วก็เก็บบัตรไว้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งพอเป่านกหวีดปั๊บเจ้าหน้าที่พร้อมก็จะได้ปล่อยเข้าไปจองพื้นที่
ครับโอ้บ้านผีสิงครับ
สแกนได้นะครับ
บ้านผีสิงครับบ้านผีสิงครับ
นะ
โอ้หมาหอน
พอสองร้อยนะครับบางคนทราบว่าทราบว่าสองร้อยพอครับ
ถ้ำผีสิงค่าชมที่สี่สิบบาทครับ
เอาเอาเท่านี้ละ
พี่น้อง
อ่าพอเท่านี้ละซื้อบัตรไปก่อนนะครับเด้อ
เอ่ออันนี้อิงอ้อนครับเตะพูดบ้านห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเจ้าหน้าที่หน้าประตูพร้อมที่ปล่อยให้เขานะครับเด้อพี่น้องซื้อบัตรไปก่อน เดี๋ยวมันที่แห่กันแน่นทุกสนามนะครับเต็มทุกที่
นี่ครับบัตร
ชั่วโมงนี้ต้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อุ๋งอิงออมแอมแล้วก็ ทีมงาน ครบทีมครับนำโดยบ้าโจครับพี่น้อง
บัตรบัตรร้อยแปดสิบครับพี่น้อง บัตรร้อยแปดสิบครับสำหรับคืนนี้ครับ สิบเอ็ดครับคืนสุดท้ายครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพงศิลปินรับเชิญแมนมณีวันครับ แกะหลุดโลกครับงานกำนันแกะครับผมงานนี้ครับ ส่งท้าย
ซื้อบัตรแล้วเมียนใส่กระเป๋าไว้พี่น้องเก็บไว้ให้ดีนะครับ นะ เดี๋ยวพ่อบอกเขาได้พี่น้องที่เด็กเขากันเลยนะครับถือบัตรไว้ก่อน อ่าเอาเข้าไป เอฟ ซี ขาประจำทั้งหอบทั้งไพ่ ตอนนี้ไปกับสาวน้อยมิตรเรื่อยอย่างเดียวครับ
สวนสนุกพี่น้องสวนสนุกสวนสนุกสวนสนุก ชิงช้าสวรรค์ได้พี่น้องนี่ แบบงานวัดเลยครับ ครับได้บรรยากาศงานวัดครับ อันนี้ลานเด็กน้อยเล่นครับลานเด็กน้อยเล่น ลานเด็กเล่นครับ อืมครับ ครับอืม เด็กน้อยมักในแนวนี้ครับ โอ้อันนี้ชิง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 ช้าสวรรค์ครับชิงช้าสวรรค์ครับ อ้าวมีหนูหนูขึ้นไปแล้ว ชิงช้าสวรรค์ชิงช้าสวรรค์
เดินฟังดูครับ
ครับ อันนี้ยังพี่น้อง
บางคนก็เบิ่งจากที่ครับเบิ่งบ่เบื่อ
ม้าหมุนบ่ หรือ รถหมุนบ่ <laughs> หมายความเป็นม้าหมุนเนาะ
พ่อเอกพ่อนายนำโดยสาวน้อย
เครื่องเล่นครับเครื่องเล่นเครื่องเล่น
สวยงามครับเวทีโอนได้สแกนได้ที่เรา
อ้าวขึ้นไปแล้วชิงช้าสวรรค์ขึ้นไปแล้วครับ
เดี๋ยวให้เจ้านายเคลียร์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พร้อมกับที่ปล่อยเข่า แต่ว่าตอนนี้เริ่มจำหน่ายบัตรแล้วครับตอนนี้เริ่มจำหน่ายบัตรแล้ว
สูงอยู่เด้พี่น้องเนี่ยมึงก็ยังหน่อยๆแต่ว่าสูงเนาะ
ยี่สิบห้านาที
ตรงว่าตรงนี้แหละบ่ต่ำกว่าตึก ตึกสามสี่ชั้นพุ่นแหละครับสูงอยู่ครับ เมื่อก่อนเป็นโซ่ครับ
เดี๋ยวซื้อบัตรแล้วครับเด้อเดี๋ยวมันที่แนวที่แยกกันนะครับซื้อบัตรไว้ก่อนได้นะครับตอนยังไม่ปล่อยเข้า
เดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่าเขา ใส่เป็นแนวใดแล้วมอเตอร์แล้ววะครับ <laughs> สมัยก่อนเป็นโซ่
นะเดี๋ยวพอถึงเวลา นะปล่อยเข้าพี่น้องจะได้เข้าไปนั่งนะครับ
ใส่เข้าเกียร์แล้วก็
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
น่าจะเป็น ครับ เป็นมอเตอร์เป็นไฟฟ้าโอ้นี่เป็นเฟืองครับพี่น้อง เป็นเฟืองผมภาพบางเลยผู้ควบคุมคน คนควบคุมอยู่ข้างหลังนี่ เป็นมอเตอร์ครับโอ้นี่ครับ มอเตอร์มอเตอร์น่าสิบ่ต่ำกว่า สองสามแรงหมดนี่ครับ แล้วก็ทดไปหาเฟืองเฟืองท้ายรถยนต์ครับ อันนี้เป็นล้อเด้ครับนี่ซ้ายขวานี่ล้อ แล้วเพิ่นก็ใส่ สลิงครับ เป็นสลิง
ซื้อบัตรได้เลยนะครับเดี๋ยวมันจะแย่กันมันจะแน่นนะครับพอช่วงเวลานั้นซื้อบัตรให้รอเลย
ครับ เบิ่งเบิ่งเรื่องหลังชิงช้าสวรรค์ <laughs>
เดี๋ยวท่านใดพร้อมสอบเข้าได้ก็จะได้เข้าไปจองที่นั่งกัน
นานๆที่ได้มาเบิ่งครับ
เต็มทุกสนามแน่นทุกที่ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้วครับวันนี้บัตรหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ทีมงานลูกหลานแดนเซอร์เขาภายในก็บอกนะเด้อบอกหน้าประตู ทีมงานค่ะทีมงานครับเออ ซื้อบัตรเข้าสู่ภายในพี่น้อง ซื้อบัตรได้ครับแต่ว่าพอท่านต่อยตอนนี้ซื้อบัตร
ทีมงานทีมงานทีมงานครับ
ซื้อบัตร เปิดซื้อบัตรแล้วครับร้อยแปดสิบบาท
ครับป้าครับมาเบิ่งข้างนอก
ร้อยแปดสิบบาท สแกนได้
มันเริ่มจำหน่ายบัตรแล้วครับพี่น้อง แต่ยังไม่ได้ปล่อยให้คนเข้า
ไปอยู่ประตูหลังนั่นเองเปิดเปิดวิทยุเลย
ครับ เคลียร์หมดแล้วครับเก้าอี้ ผมว่าก็ประมาณหมอชิตนี่แหละครับ ถ้าเข้ามา เต็มๆจริงๆก็ต้องมีประมาณสัก สามสี่พันคนน่าจะได้ครับ สามสี่พันคนก็บัตรละร้อยแปดสิบก็เห็นเงินล้านแล้วครับ เจ็ดแสนเจ็ดแสนแปดแสนก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ทีมงานฮอไฟเริ่มมาแล้วสาวน้อยครับผม ครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ ไฟแสงสีประดับงามครับมื้อนี้ครับ กำนันแก่หลุดโลกครับ งานนี้ครับ ครับส่งท้าย สาวน้อยกับอีสานเด้อพี่น้องครับขอบคุณทุกการครับ ขอบคุณทุกการติดตามช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official กด กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องช่วงนี้ยอดวิวบ่บ่ขึ้นครับ เจ็ดสิบแปดสิบวิวครับต่อคลิปครับ บ่ขึ้นเลยครับบ่ฮู้ว่าเป็นหยังครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ